สวัสดีครับแก้วกล้าเจริญยนต์วันนี้พามาดูของดีราคาถูกอีกแล้วนะครับ เข้าใหม่นะครับสดๆเลย Kawasaki Z400 คันนี้ปี 2019 นะครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับสวยๆไม่ล้ม ใสๆเลยนะครับ มี crash bar มาให้ ยางหน้าหลังใหม่ โซ่สเตอร์เต็ม พร้อมใช้งานนะครับสวยๆปีคศ19อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ใช้งานไม่เยอะด้วย สวยๆไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่ล้ม เห็นไหมครับเดี๋ยวว่าจะสตาร์ทให้ดู อาจจะมองไม่เห็นเห็นนะครับ 11,333 กม.นะครับสตาร์ทให้ฟังครับ นิ่มๆเลยนะครับคันนี้ เอาไปเลยนะครับสด 79,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนลอยครบครับภาษี67นะครับมิถุนา67 79,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ลดให้แล้ว หน้า18ไม่มีอะไรครับปกติเอาไปจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆเลยนะครับแต่เราขายสด 79,000 บาท รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับสนใจสอบถามได้ ไม่ลดให้แล้วนะครับไม่ไหวอย่าฝืน ราคานี้เท่านั้น มาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับแก้วกล้าเจริญยนต์ รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ ถ้าไม่พลาดรถดีๆราคาถูกนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ